สวัสดีค่ะ น้องขอบคุณพี่คนดี วันนี้จะมา
ไม่ไม่
แคสด่านอะไรนะ บอกเพื่อนๆสิ
Tower of Hell
Hell ครับ
ค่ะ Tower of Hell เอาวันนี้เล่นกันสองคน พี่น้องค่ะ
Tower of Hell ค่ะ
ตามคำขอของพี่ๆนะคะ
ไปไป
เอาเริ่มเลยค่ะ
ไป ไป
ไปเลยค่ะ เด็กๆไปเลย
ไปโลด
ไปโลด ขอบคุณภาคให้พี่ๆฟังด้วยค่ะ หนูไปตรงไหน ตามพี่คนดีไปนะคะ ไปเลย พี่คนดีรอน้องด้วยนะลูก
โอเคครับ
อ่า ขอบคุณอยู่ตรงไหนแล้ว
เอ้ย ถึงสะพานตรงสีเขียวแล้วค่ะ
ค่ะ ขอบคุณไม่ต้องซูมกล้องนะคะ ให้พี่ๆเห็นหนูด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ หนูไม่ต้องซูมกล้องเด้อ
พี่กาพี่หนูกายอ่ะ
<laughs> เอา
พี่พี่คะพี่ของหนูกายอ่ะ
<laughs>
เอาเปลี่ยนด่านแล้วค่ะ
เป็นดารา
เอาไปเลยค่ะ พี่คนดีรอน้องด้วยนะ คนดีอยู่ไหนกระโดดสิลูก กระโดดสิ โดดกระโดด เอาพี่คนด
มีคนเยีอะเต็มไปหมดเลย
คนเต็มไปหมดเลยค่ะ
ใช่ พี่พี่
คนเยอะมาก
พี่
อ่ะพี่พี่ พี่รอน้องด้วย
นะ
หากันไม่เจอเลยคนเยอะมาก
หนูไปไหนแล้วลูก
หนูคือ กงพี่ พี่หนูมาแล้วค่ะเออ
เออพี่หนูผ่านหนูตายเหรอ <laughs> เอาไปใหม่
ยากมากเลย
อ่าแบบนี้ตาม
เรียกมาเลยน้องพี่
แบบนี้ตามคำขอของพี่ๆนะคะ แต่หนูไม่รู้ว่าหนูจะเล่นผ่านไหม
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
บอกพี่ๆสิ ใครไปถึงด่านไหนแล้ว
เขาถึงงานไหนบ้างแล้วคะ
คอมเมนต์บอกหนูด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ
ขอบคุณไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
ใกล้จะถึงด่านสีดำแล้วค่ะ
เห็นพี่ไหมคะ
ไม่เห็นเลย
พี่คนดีอยู่ตรงไหนทำไมไม่รอน้องอะลูก
ไม่เลยผมตายตลอดเลย
อ่า ขอบคุณเล่นไปค่ะ
แบบ
ตายตลอดเลย
พากย์เสียงให้พี่ๆฟังด้วยนะ
ฮะ พี่พี่ พี่ ทำไม ทำไมพี่เล่นง่ายอ่ะ
มาพี่เล่นยากมาก
หนูไปได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
เล่นไม่ผ่าน
ตามพี่ไปตามพี่ไป
เดี๋ยว พี่
พี่ตายตลอดเลยพี่เล่นไม่ผ่านเลย
<laughs>
พี่
พี่เดี๋ยวนี่
ขอบคุณหันมา
พี่เดี๋ยวนี่
มานี่
พี่เดี๋ยวนี่
ขอบคุณเล่นของตัวเองค่ะ เล่นของตัวเอง พี่ๆไปถึงไหนกันแล้วบ้างคะ คอมเมนต์บอกหนูด้วยนะ
หนูตายตลอดเลย
วันนี้ หนูตายตลอดเลย
ก็ตายตลอดเลย
วันนี้น้องขอบคุณนะคะ มาเล่นกับพี่คนดีนะคะ
พี่
พี่ชาย
เข้าเข้าประตูวิเศษมานี่ เข้าประตูวิเศษมามันจะเป็นอีกสเต็ปนึง นี่ เข้าด่าน Tower of Hell มา อีกสเต็ปนึง ของแท้เด็มา
เจอกันไหมคะ
มาเลย
ไป
ไปหรือยัง
ปุ๊บปุ๊บ
พี่เจอน้องยังลูก
เจอแล้วครับ
เจอแล้ว โอเค เปลี่ยนด่าน
เจอด่านด่านนี้ยากเกินไปเลยไม่ได้
อ่า ใครอยากให้น้องขอบคุณเล่นแมปไหนนะคะ
จะเป็นแบบ Tower of Hell เหมือนเดิม
ด่านนี้มีหมอกเต็มไปหมดเลยมองไม่เห็นเลย
คอมเมนต์มานะคอมเมนต์มานะคะ